สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราพามาเที่ยวนอกเมืองนะคะดีเซนบัคนี่ห่างจากฟรังก์เฟิร์ตประมาณ เอ่อสิบหกกิโลนะคะออฟเฟนบัคนะห่างจากออฟเฟนบัคประมาณสิบหกกิโลนะคะมากับรถไฟ S-Bahn นะคะ มาดูภูมิภูมิประเทศนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพื่อความ สวยงามดูลักษณะภูมิประเทศรอบๆเมืองเยอรมันนะคะเมืองเล็กเมืองใหญ่เนาะ <laughs> แล้วมีภาพอะไรสวยๆจะเดี๋ยวไปเดี๋ยวบนรถไฟอีกนะถ่ายถ่ายรูปบนรถไฟให้ดูนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราพามาเที่ยว รถไฟรถไฟเขาเรียกว่า S-Bahn นะคะ S-Bahn ของประเทศเยอรมันนะคะที่นี่สถานีดีเซนบัคนะคะ เล็กๆเนาะมีรถไฟรางเดียวนะคะ รอบๆรอบบริเวณเนาะที่ เป็น นี่ยัง อยู่ระหว่างปลายฤดูฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงนะคะช่วงต่อเนาะนี่ต้นไม้ยังเขียวอยู่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราพามาเที่ยวนอกนอกเมืองฟรังก์เฟิร์ตนะคะเราอยู่ที่ออฟเฟนบัคนะคะออฟเฟนบัค ทีนี้เรามาดูรถไฟเป็นยังไงนะคะลักษณะรถไฟต่างจากในเมืองเป็นแบบไหนเนาะ เริ่มเลยนะคะได้เลย อ่าตอนนี้นะคะออฟเฟนบัคออสออฟเฟนบัคไมออสนะคะ อยู่ห่างออกจากฟรังก์เฟิร์ตประมาณสามสี่ ประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะคะ นี่ถนนมาจากทางด้านโน้นนะออฟเฟนบัคมาทางด้านโน้นนะคะเห็นไหมคะ มาจากใต้ดินรถไฟใต้ดินเห็นไหมคะอูอูอยู่จากอุโมงค์ขึ้นมา แล้วมาทางด้านนี้นะคะ อันนี้รถไฟสีแดงนี่ค่ะเขาเรียกรถไฟ S-Bahn นะคะรถไฟสีแดงนี่ รถไฟสีแดงนี่รถไฟ S-Bahn นี่จะไปที่อันนี้ไปไมซ์นะคะ รถไฟไปไมซ์นะคะรถไฟจะเป็นสีแดงนะคะ รถไฟช้าเขาเรียกรถไฟช้า S-Bahn นะคะ S-Bahn ก็คือ Straßenbahn เหมือนกันนะ รถไฟที่ขึ้นไปตามอุโมงค์ตามท่อถนนเขาเรียก S-Bahn นะลักษณะเป็นแบบนี้เนาะประตูเวลาจะเปิดนี่ เวลารถหยุดนี่ประตูจะเปิดปิด ได้เองอัตโนมัตินะคะ เนาะ ในลักษณะรถไฟเขาเป็นแบบนี้เยอรมันนะคะ แล้วเวลาจะปิดมันก็มีปิ๊บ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 บอกสัญญาณนะคะบอกอันตรายว่าเดี๋ยวนี้กำลังจะปิดแล้วนะ รถไฟกำลังจะปิดแล้วนะประตูมันปิดเองอัตโนมัตินะคะ ประตูปิดเองอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นพอประตูปิดเรียบร้อยรถไฟก็วิ่งไปเข้าอุโมงค์นะตอนนี้รถไฟจะเข้าอุโมงค์อยู่เนาะดูทางด้านโน้นรถไฟเข้าอุโมงค์นะคะ รถไฟเข้าอุโมงค์นะคะ ในนี้นะคะกำลังเข้าตัวเมือง รถไฟกำลังจะเข้าตัวเมืองเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ อ่าดูนะคะสังเกตนะคะ รถไฟจะลดต่ำลงต่ำลงต่ำลงจนถึงใต้ดิน <laughs> ไปใต้ดินแล้วนะคะตอนนี้ อ่าไปอยู่ใต้ดินแล้วนะคะเห็นไหม อ่ารถไฟไปใต้ดินแล้วนะคะตอนนี้ เห็นอุโมงค์ไหมคะมืดๆน่ะ เห็นอุโมงค์นะคะอ่ารถไฟเข้าไปใต้ดินแล้วไปอยู่ใต้ดินแล้วค่ะเพราะรถเพราะว่าการจราจรติดขัดต้องอยู่ใต้ดินนะคะ อ่าเดี๋ยวรถไฟอีกคันนึงกำลังจะมานะคะ อ่า อ่าเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถไฟมาอีกคันหนึ่งนะคะกำลังจะมานะอีกคันหนึ่งนะ รถไฟอีกคันหนึ่งกำลังจะขึ้นมานะคะเนี่ยจากใต้ดินนะคะ รถไฟใต้ดินอีกคันกำลังจะขึ้นมานะคะ อ่าสังเกตนะคะ นี่นะคะใต้ดินนะ รถไฟกำลังออกมาแล้ว รถไฟกำลังจะออกมาแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวรถไฟกำลังจะออกมาแล้ว รอแป๊บ อ่าแล้วลักษณะรถไฟจะออกมาใต้ใต้ดินแล้วนะคะตอนนี้ อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ชัดๆนิดหน่อย ข้างบนเป็นแบบนี้ลักษณะ อ่า เราก็ส่องกล้องไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรถไฟมา รถไฟจะออกมาแล้วนะคะใต้ดิน อ่ารถไฟออกมาแล้วไฟออกมาแล้วนะคะตอนนี้ รถไฟออกมาแล้วนะคะเห็นไหมคะ อ่ามาแล้วมาแล้ว เอาใต้ดินแล้วนะคะออกไฟมาจากใต้ดินแล้วเนาะรถไฟจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนี่ก็มาตามรางแล้วเนาะ ทีนี้ก็วิ่งมาตามรางที่เนี่ยรางที่เขาจัดไว้ให้เนี่ย ยาวเหยียดไปถึงโน่นเนาะ อ๋อโน่นรถไฟมาแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในรถไฟเป็นแบบไหนเนาะ อ่า พอตอนนี้ตอนนี้เรามาอยู่ในรถไฟแล้วนะคะ กำลังจะไปที่ฮาเนาฮาเนาฮาฮาบานโฮ
S neun nach Hanau Hauptbahnhof. Nächster Halt: Mülheim.
มูลฮามนะ อ่า มูลฮามที่ข้างในข้างในเครื่องบิน รถไฟลักษณะรถไฟจะเป็นแบบนี้นะคะเนาะมีคอมพิวเตอร์ข้างในด้วยนะคะแล้วมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วนะคะเนี่ยกำลังเดินตรวจตั๋วอยู่นั่นนะ รถคนคนคนค่อนข้างค่อนข้างน้อยเพราะว่าเป็นโคโรนาโคโรนาไวรัส ในช่วงนี้นะคะ เนาะ อ่าดูระหว่างทางนะคะไปวันนี้เราจะไปฮานาวสไตฮามนะคะ ไปดูที่โน่นมันมีอะไรเนาะ ลักษณะทางเป็นแบบนี้นะคะเป็นต้นไม้ ส่วนใหญ่จะเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่กับธรรมชาติช่วงนี้เป็นช่วงออกไปจากตัวเมืองแล้วจะเป็นธรรมชาตินิดหน่อยนะคะ ธรรมชาติดีค่ะใบไม้เขียวชอุ่มอยู่เนาะตอนนี้ช่วงระหว่างติดต่อระหว่าง ฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อากาศก็เปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เริ่มเย็นนิดหน่อยแล้วนะคะ อ่าแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมีอะไรจะให้ดูอีกนะ อ๋อดูสิคะถนนรถว่างเพราะว่าเดี๋ยวใกล้ใกล้สุดสถานีแล้วนี่รถว่างนะคะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เพราะว่าโคโรนาไวรัสแล้วก็ รถไฟใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็เลยไม่ค่อยมีคนนะคะ นี่เข้าถ้ำนะรถไฟเข้าถ้ำ ไม่ออกมาจากถ้ำนะ เริ่มออกจากถ้ำแล้วเนาะ อ่าเอาละทีนี้ก็มาดูส ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านคนนะคะ เป็นภูมิอากาศแบบฤดูร้อนเนี่ยอ่าต้นไม้จะเขียวชอุ่มนะคะ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ฮาเนาสไตน์ฮามนะคะเราจะมาดูกันว่ามีอะไรที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านคน เอ่อแบบ ไม่ นี่ใกล้ๆฮาเนานะอีกสถานีเดียวก็เป็นฮาเนาแล้วเนาะ ลักษณะบ้านคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านคนเป็นแบบไหนแล้วไปโรงแรมดูโรงแรมเนาะ สถานีรถไฟเป็นแบบนี้เนาะ สถานการณ์ที่เป็นต้นไม้เขียวๆฤดูร้อน เดี๋ยวจะลงบันไดไปนะคะเราพอดีลิฟต์เสียนะคะลิฟต์เสียลิฟต์ก็มีลิฟต์ด้วยนะแต่ลิฟต์ของเขาเสียต้องลงบันไดไปนะคะ นะคะอ่าพอดีเดินมาผ่านมาเห็นต้นไม้สวยดอกไม้สวยก็เลยถ่ายขอถ่ายหน่อยเนาะสวยไหม สวยนะคะเนี่ยดอกสวยมากๆเลยเนาะ สวยนะคะ สวยสวยสวย อ่าสวยมากๆเลยนะคะ อ่าดอกไม้สวยนะคะ สีชมพูนะคะดูต้นไม้ ดอกไม้สวยมีสีเหลืองด้วยนะคะนี่ประตูหน้าบ้านประตูหน้า ถ้านนไปฮาเนาฮาเนาสอง ต้นไม้เล็กๆนะคะนี่ต้นไม้สวยนะคะ นี่ดอกไม้สวยดอกกุหลาบเนาะ กุหลาบนี่สวยนะ อ่าโอเค อ่าละอันนี้อ่าเรามาดูนะคะต้นแอปเปิล ฤดูร้อนนี่มีแอปเปิลนะคะแอปเปิลนะคะ อันนี้นะคะแอปเปิล เห็นนะคะอันนี้แอปเปิลแดงนะคะแอปเปิลแดงเนาะแอปเปิลแดงสีแดงนะคะเนี่ยแอปเปิลสีแดงเนาะนี่เนาะ แอปเปิลสีแดงนะเห็นไหมคะ นี่แอปเปิลสีแดงนะคะ นี่แอปเปิลสีแดงเนาะ เห็นไหมคะ เห็นเนาะ เห็นอยู่นะแอปเปิลสีแดงเนาะนี่เนาะอ่า แอปเปิลสีแดงแล้วอันนี้อีกอีกต้นหนึ่งมีแอปเปิลสีเขียวนะคะนี่แอปเปิลสีเขียว อันนี้เป็นแอปเปิลสีเขียวนะคะที่นี่เนาะ เห็นลูกเนาะสีแอปเปิลสีเขียวที่นี่เนาะ เห็นอยู่เนาะนี่เนาะ แอปเปิลสีเขียวนี่นะเป็นแบบนี้เนาะต้นมันลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เออเหมือนต้นไม้ธรรมดานี่ต้นแบบนี้นะคะเห็นอยู่เนาะ อ่าเห็นลูกมันเนาะ เห็นลูกไหมคะเนี่ยลูกสีเขียวๆเนาะ อ่านะคะเห็นนะเห็นอยู่เนาะ เอาละเราค่อยดูกันต่อไปนะลูกสีเขียวๆนี่ ลูกแอปเปิลนี่เห็นอยู่เนาะนี่เห็นไหม แอปเปิลสีเขียวๆ เนาะ ลูกต้นเป็นแบบนี้นะคะลักษณะต้น ลักษณะต้น เนาะ เอาละแค่นี้นะ แค่นี้นะคะ เจอลูกที่นี่คล้ายๆลูกแอปเปิลนะแต่ไม่ใช่แอปเปิลนะคะลูกคล้ายๆลูกแพรด้วยนะแต่กินกินได้นะเปรี้ยวๆอร่อยดีเหมือนกันนะแต่กินสุกจะอร่อยกว่าไหม ลูกมันอ่ะลูกใหญ่เหมือนกันนะนี่นะ ลูก ลูกอะไรไม่ทราบ คล้ายๆลูกแพรลูกเหมือนฝรั่งบ้านเราเนาะลูกฝรั่งบ้านเรา คล้ายๆฝรั่งบ้านเรานะ ลูกนี่เห็นชัดเลยนะใหญ่ๆนะ ลูกใหญ่ๆนะ เห็นชัด เห็นชัดเลยนะนี่นะ เนาะ น่าทานนะ น่าทานนะคะ ก็มาเจอพอดีมาเจอต้นแอปเปิลสวยนะคะแอปเปิลดกลูกดกมากเลยนะ ลูกดกมากเลยนะคะเห็นไหมคะ มีลูกเยอะเลยลูกเยอะเลยเนี่ย ลูกเป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะโอ้โหน่าทานมากๆเลยกำลังจะเปลี่ยนสีนะแต่ช่วงนี้แอปเปิลยังไม่สุกนะคะรอให้สุกประมาณเดือน October November นะแอปเปิลถึงจะสุกตอนนี้ ตอนนี้แอปเปิลยังไม่สุกนะคะมันกินไม่ได้เนาะ มันยังเปรี้ยวอยู่ อ่าเนี่ยลูกเยอะเลยเห็นไหม โอ้ลูกเยอะเลยเนี่ย ลูกเยอะเลยนะคะเนี่ยลูกใหญ่ลูกใหญ่เนี่ย โอ้โหลูกใหญ่นะเนี่ย ลูกใหญ่นะเนี่ยแอปเปิลลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่น่าทานนะเนี่ยนะ ลูกนะ นี่น่าทานมากๆเลยแอปเปิล แอปเปิลนะคะลูกแอปเปิลเนาะแอปเปิลที่มีข้างในก็เป็นแอปเปิลที่มัน เอาเล็กนี่ แอปเปิลนะ แอปเปิลนะคะนี่ต้นเป็นแบบนี้นะคะแอปเปิลนะ อร่อยหวานหวานกรอบชื่นใจนี่ก็ลูกมันกำลังห้อยออกมาที่นี่ อ่าอร่อยอร่อยหวานกรอบชื่นใจนะคะ อ่าแล้วไว้ <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ เออเรามาดูกันนะคะวันนี้เรามาพามาเที่ยวฮานาวสไตน์ฮามนะคะ อ่าดอกไม้นี่นะคะดอกไม้ดอกกุหลาบมาเจอดอกกุหลาบสวยมากเลยนะคะ ดอกกุหลาบนะคะอยู่หน้าบ้าน มีสีแดง กันสีส้ม สีส้มแล้วก็สีชมพูนี่ นี่ดอกสีชมพูนะคะ สีชมพูสวยนะ อ่าสวยมากๆเลยนะคะ สวยเลยนะคะสวยมากๆเนาะ ดอกไม้อยู่หน้าบ้านแหมดูสิบ้านเห็นไหม ลักษณะบ้านของเขาเห็นเป็นไงคะเล็กๆเนาะ นี่บ้านชนบท ก็เป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าก็ยังแข็งแรงนะคะ ดอกดอกไม้นะคะสวยมากๆเนาะ กุหลาบนะคะดอกกุหลาบสวยนะคะ ดอกกุหลาบนะคะนี่ สวยสีแดงแล้วก็ดอกกุหลาบแดงนะคะสวยมากๆเนาะอ่าอย่างนี้นะเห็นเราจะเห็นโบสถ์นะคะที่ฮานาวสไตน์ฮามนะเห็นโบสถ์เราจะกำลังเข้าจะเข้าไปตัวเมืองนะคะแบบนี้นะคะโบสถ์ลักษณะเมืองแต่ละเมืองจะมีโบสถ์เป็นสัญลักษณ์นี่นะคะ ลักษณะโบสถ์นะคะแล้วก็บ้านคนเป็นลักษณะเนี่ยแถวตลาดถนนเป็นแบบนี้นะคะสะอาดสะอ้านนะคะ บ้านลักษณะคนก็เป็นเล็กๆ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 นะคะ แล้วก็มี ต้นไม้อยู่หน้าบ้าน แบบนี้นะคะ ลักษณะบ้านคนนะ ที่ไกลออกมาจากตัวเมืองนะคะ ลักษณะบ้านจะเป็นแบบนี้เนาะ แข็งแรงนะ โบกด้วยปูนนะคะ ดูสิไกลๆจะมีโบสถ์นะคะ โบสถ์อยู่ตัวอ่า แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เรากำลังจะเข้าไปที่โบสถ์แล้วเนาะ ไปผ่านโบสถ์นะคะ บ๊ายบาย อ่า เรามาดูนะคะ โรงแรมนี่โรงแรมที่ฮานฮานาวไซฮามนะ ลักษณะเล็กๆแบบนี้เนาะ แล้วก็มีประตูทางเข้านะคะ ทางเข้า แล้วก็มีดอกไม้อยู่หน้าบ้าน นี่นะคะ ถนนที่หน้าโรงแรมเป็นแบบนี้เนาะ เมืองเล็กๆสไตล์นะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ Garage Garage ก็แปลว่าที่จอดรถนะคะ เข้าไปข้างในเนาะ ด้านด้านล่างนะเนาะของโรงแรมนะคะ นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในดูว่ามีอะไรนะคะ อ่า นี่นะถนนเป็นแบบนี้นะคะ บ้านในชนบท อ่ะตอนนี้เรามาดูนะคะชายชนบทของสไตน์ฮามนะฮานาวสไตน์ฮามนะคะ ตอนนี้เต็มไปด้วยความเขียวชอุ่มของต้นไม้นะดอกใบไม้ใบหญ้านะคะ ฤดูร้อนก็ยังอยู่อยู่อยู่กับเราอยู่นะคะ แล้วก็ฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงกำลังจะมานะคะ เดือนเดือนหน้าก็ใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ต้นไม้ก็ยังเขียวขจีชอุ่มอยู่นะคะ <laughs> สวยนะคะ ธรรมชาตินะคะ อ่า เราจะอ่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่นะคะอ่ะเรามาดูบ้านนี้นะคะ บ้านนี้สวยมากเลยต้นไม้นะคะตัดสวยๆนะคะ แล้วด้านบ้านเขาเล็กๆนะสีขาว อ่า แล้วก็ดูนะคะ ข้างในก็มีดอกไม้มีที่จอดรถนะคะ ประตูบ้านนะคะ ลักษณะบ้านเรียบร้อยนะคะ สวยงามนะดูนะคะ อ่า มาดูนะคะ นี่โรงแรมเล็กๆเดี๋ยวเราจะเข้าเข้าไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรข้างในเนาะโรงแรมเล็กๆนะสวยนะสำหรับ guest มาดู guest นะคะ โรงแรมเล็กๆน่ารักที่ฮาหนาวไซฮามนะคะแค่นี้นะคะ โอ้เรามาดูนะคะ ดอกไม้สวยมากเลยนะนี่ดอกไม้สวยนะคะอืมโรงแรมเล็กๆแต่สวยสะอาดนะคะนี่อืมโอ้โหดอกไม้สวยจังเลยอืมสวยมากเลยนะ <laughs> โอ้เรามาดูนะคะ ที่นี่ garden garden ก็สวนของเขาน่ารักก็จัดได้ดีนะคะจัดได้ร่มรื่นนะคะเห็นไหมมีร่มมีโต๊ะสำหรับกินอาหารนะคะ แล้วก็อาจจะมีปาร์ตี้วันนี้อาจจะมีปาร์ตี้ที่ดอกไม้สวยอาจจะมีงานแต่งงานหรือว่ามีอะไรสักอย่างสวยมากๆเลย ดูดูบริเวณรอบๆนะคะนี่ธนะลักษณะนะคะ เออแบบนี้นะคะ โรงแรมเล็กๆแต่สวยสะอาดนะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะเนี่ยถนนรอบๆบริเวณโรงแรมนะเนี่ยโอ้โหสวยเขาจัดได้สวยนะคะ เยี่ยมเลยเนาะดอกกุหลาบแล้วมีดอกไม้ดอกอะไรเต็มไปหมดยอดเลยนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะแล้วเข้าไปดูข้างในกันนะคะมีอะไรโอ้โหเรามาดูกันนะคะโอ้โหห้องสวยนี่สวยมากๆเลยนะคะ ห้องนี้สวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะ มีงานปาร์ตี้สักอย่างหนึ่งก็จัดได้สวยมากๆเลยนะคะดูนะคะ สวยมากๆนะ นะดูสิ ลักษณะห้อง นี่นะคะ สวยมากเลยนะ ห้องเขานะคะ สวยนะนะโต๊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 ะชานะนี่โต๊ะโต๊ะโต๊ะรับประทานอาหารนะคะเนี่ย สวยนะสวยสวยสวย เยี่ยมไปเลยนะ โอ้ นะคะ สวยนะคะเนี่ย สวยสวยสวยเนาะ <laughs> ดีมากๆเลยแล้วเจอกันนะคะ ดูนะคะลักษณะโต๊ะอาหารของเขานะคะสวยมากๆเลยเนาะ โอ้ สวยสวย สวยนะคะ ดูนะสวยมากๆเลยนะคะ นี่สำหรับ guest มี guest มาทานอาหารเขาจะเอาอาหารวางบนโต๊ะที่โต๊ะนะคะแล้วก็รับประทานกันเนาะ โอ้ สวยจังเลยสวยจังเลยนะคะ โอ้สวยสวย โอ้ โอ้สวยสวยสวย โอ้ Ja, kein Problem. Oh, sehr schön. Oh, sehr schön. Oh, schön. Eine Suppe.
Kalte Suppe nimmst du dir?
Super, super.
Kalt.
Keine?
Gazpacho. Spanisch.
Oh, sehr gut. อาหารอาหารว่างนะคะ เรามาดูนะคะโบสถ์โบสถ์ตอนกลางคืนของเมือง ฮาฮาเหนาไซฮามนะคะ เมืองนะคะเดินกลางคืนจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่โบสถ์นะคะสวยไหมคะสวยนะ โอเคแค่นี้นะคะ โบสถ์กลางคืนนะคะของฮาเหนาสไตฮาม แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเรามาดูนะคะรถรถไฟตอนนี้ อยู่บนรถไฟนะคะอยู่บนรถไฟนะคะเรามาดูตอนกลางคืนนะว่าเป็นยังไงเนาะ <laughs>
S neun nach Bischofsheim.
อ่า
Nächster Halt Mühlheim.
ดูนะคะ อ่าตอนนี้นะคะอยู่บนรถไฟนะตอนกลางคืนนะคะไม่เห็นไหมโล่งโล่งเลย <laughs> ไม่มีไม่มีคนนั่งนะมีเชื้อไวรัสเพราะว่าอยู่ในช่วงโคโรนาไวรัสอยู่เนาะ